จ้าพี่น้องมากินของกับป้าดาเลยค่ะ ซุบมะเขือเนาะค่ะเนาะผัก ข้าวสวยส้มผัก แกงมะรุมเนาะค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ มาจ้ามากินข้าวนำป้าดาเลยค่ะพี่น้องแซ่บๆ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC สุภูสุคนเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าจะอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะพี่น้อง ป้าดาบ้านทุ่งจ้า วันนี้สิพามา ต้มมะเขือซุปเนาะค่ะเนาะ ซุปมะเขือเปาะนะคะพี่น้อง ค่ะตามไปเบิ่งเลยค่ะ จ้าพี่น้องนำมะเขือมาต้มใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะ มะเขือเปื่อยแล้วเรายังไปซุปเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ปลาย่างต้มลงไปนำกันเนาะค่ะพี่น้อง เขือเปื่อยปลาเปื่อยแล้วเราไปนำไปซุปเนาะค่ะเนาะ ต้มซุปแบบบานๆเฮาเนาะค่ะ พี่น้องมาเริ่มตำเลยเนาะค่ะเนาะ ใส่กระเทียม พริกป่นเนาะค่ะพี่น้อง ซุปมะเขือกินข้าวเนาะค่ะพี่น้อง เนื้อปลาย่างเฮาเนาะค่ะเนาะ ปลาย่างใส่ ตำใส่ปลาย่างเนาะค่ะพี่น้อง แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ใส่มะเขือลงไปเลย เดี๋ยวให้ต้มเปื่อยๆแล้วเนาะค่ะเนาะ เครื่องนะคะพี่น้อง ผงนัว น้ำปลาเฮาต้มไว้นะคะเนาะ หอมเฮานะคะพี่น้อง ต้นหอม หอมแดงหั่น สะระแหน่ หอมเปรย์เนาะค่ะ เกลือเฮาค่ะ บ่เผ็ด ใส่พริกป่นลงไปอีกเนาะค่ะเนาะ จวดๆ เลย เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง พี่น้อง ซุปบักเขือก็เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะเด้อที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าดาในเด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้ค่ะเนาะ มาค่ะพี่น้อง กินข้าวกับซุปบักเขือกับป้าดาได้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า จ้าพี่น้อง ซุปบักเขือเฮาก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ กินข้าวนำป้าดาได้ค่ะ พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มีผักแกล้มเท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะ ตามไปเบิ่งเลยจ้าว่าป้าดาสิเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะเนาะ